กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ผมจะพามาหาเบ็ดแม็กมาอันนี้เลยนะ นี่เบ็ดอันนี้ นี่ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยก็ถามว่าง่ายไหมก็ง่ายอยู่นะครับมั้งนะ ง่ายอยู่ง่ายอยู่โอเคง่ายอยู่ง่ายอยู่ อย่างแรกให้เราเดินมาที่อ่าวอันนี้อ่าวลอสอะไรไม่รู้ ก็มายืนแถวตรงทรายตรงนี้นั่นแหละแล้วก็ตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เจ้าปลาตัวนี้นะครับ ปลาแป๊บนึงนะ จนกว่าจะได้ปลา เป็นอยู่มันอยู่สีม่วงนะผมหาก่อน ไม่ใช่ นี่อันนี้ นี่ปลาบัฟเฟอร์นะ เป็นปลาปลากระเป้า ซึ่งพอเราได้ปลาตัวนี้มาแล้วเนี่ย ก็ตามมาเลยนะครับ ถ้าได้ปลามาแล้วก็ เดินตามมานะครับ เดินไปตรงนี้ มันอาจจะนานหน่อยนะ
นกน้ำไม่พอมีนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ฮะเดินเลาะไปเรื่อยๆเลย เห็นต้นไม้จุดๆอันเนี้ย ก็เดินลงไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเห็นตรงนี้นะ ฮะแล้วก็ขึ้นไปเลยมัน พอเราลอดตรงนี้มาแล้วนะ นี่เดินขึ้นมาแล้วจะมีอุโมงค์ตรงนี้ข้างหลังนี้ แล้วก็เดินตามมาเลย นะครับ ตรงนั้นคือเต็นท์นะ ซึ่งเรามันจะมีแมกมาอยู่นะนี่ภูเขาไฟลับ ตรงนี้นี่เอง
ทำไมกูรักมึงอย่างนี้
พอเดินเข้ามาตรงนี้เสร็จก็ เห็นตรงใบไม้ตรงนี้ก็เดินออกไปเลย นี่ก็จะเป็นตรงนี้แล้วก็ถ้าเห็นเต็นท์ตรงนี้ก็เดินลงมา แล้วก็คุย นะครับ เนี่ยเรามันก็จะขึ้นซึ่งผมทำ quest ไปแล้วนะ นี่หน้าตาเบ็ด เท่เท่อยู่นะ เดี๋ยวผมจะตกปลาให้ดู เอ๊ะใช่ตกปลา มันมืด มืดมาก เป็นแม็ก เป็นเบ็ดอันเดียวนะที่สามารถตกในลาวาได้ เพราะว่าเบ็ดอื่นตกไม่ได้นะ อันนี้หลุดมั้ง มา ใครตกปลาอยู่ หรือว่ามีใครตกลงไป ใช้เบ็ดแม็กม่าตกให้ดูเลย นะ ทำไมไม่ขึ้นนะ อ๋อ ขึ้นละ สงสัยเมื่อกี้มันบั๊ก มาแล้ว มาแล้ว มา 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 มาแล้ว เออ ไปฝั่งนี้ เอ้ย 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 อะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย คืออันนี้ผมตกไม่ได้นะ ซึ่งมันก็มีโอกาสเกลือเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ สาระดีสำหรับผู้เล่นใหม่ ในแมปฟรีซนั่นเอง หรือแมปปลานั่นแหละ มาได้อะไร อุ้ย นี่นะครับก็คือปลาที่ผมตก นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนนะ let's go บ๊ายบาย.